Google Slides Google Slides จะเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้งานผ่าน Google Drive เราสามารถพิมพ์ข้อความ ใส่รูปภาพ เสียง วิดีโอ เพื่อจัดทำเป็นสไลด์ได้ และงานก็จะถูกจัดเก็บแบบออนไลน์ เรามาดูวิธีการเข้าใช้งาน Google Slides กันนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าเว็บเบราว์เซอร์ ตัวอย่างก็จะเป็น Google Chrome นะคะ ตรงช่อง ยู อาร์ แอล นะคะ ให้พิมพ์ว่า account dot google dot com slash sign in กด Enter กรอก username หรือชื่อผู้ใช้ คลิก Next หรือถัดไป จากนั้นให้กรอก Password หรือรหัสผ่าน คลิก Next หรือถัดไป หรือถ้ามีการ Sign in ด้วยอีเมลอื่น และ Google มีการจำบัญชีอื่นเอาไว้ ก็ให้เราคลิกเลือก Use another account หรือใช้บัญชีอื่น ก็สามารถกรอก username หรือชื่อผู้ใช้ และ password หรือรหัสผ่านได้เลยค่ะ เมื่อปรากฏหน้าต่างนี้แล้วนะคะ มุมขวามือบนให้คลิกเลือก Google Apps คลิกเลือกไปที่ Drive คลิก New หรือใหม่ เลือก Google Slides มาดูในส่วนของเมนู Insert หรือแทรกกันนะคะ เริ่มจากการแทรกรูปภาพ เลือก Image หรือรูปภาพ เลือก Upload from Computer คำสั่งนี้เราต้องมีรูปอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ เลือกไดรฟ์ที่จะเก็บไฟล์ จากนั้นก็ดับเบิลคลิกรูปที่ต้องการได้เลยค่ะ ถัดมาเป็น Search the Web ก็จะปรากฏกล่อง Search for Image ขวามือนะคะ พิมพ์คีย์เวิร์ดที่ต้องการ กด Enter เพื่อค้นหา จากนั้นก็ดับเบิลคลิกรูปที่ต้องการได้เลย หรือคลิก Insert Image ในส่วนของ Toolbar จากนั้นก็เลือกรูปแบบการแทรกรูปภาพได้เหมือนกันนะคะ เมื่อได้รูปตรงตามความต้องการแล้ว คลิก Border Color หรือสีขอบ สามารถคลิกเลือกสีที่ต้องการได้เลยค่ะ Border Width หรือความกว้างของขอบ สามารถคลิกเลือกได้ตามต้องการเลยค่ะ ถัดมาเป็น Text Box หรือกล่องข้อความ เมื่อคลิกเลือกเมาส์จะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์บวก คลิกเมาส์ซ้ายค้าง เพื่อวาดกล่องข้อความ สามารถพิมพ์ข้อความที่ต้องการได้เลย จากนั้นให้ทำการไฮไลท์หรือลากคลุมข้อความ เลือก Text Color หรือสีข้อความ สามารถเลือกสีที่ต้องการได้เลยนะคะ ถ้าต้องการแทรกวิดีโอ คลิกเลือกวิดีโอ จะปรากฏหน้าต่าง Insert Video หรือแทรกวิดีโอ ตรงช่องนี้นะคะ สามารถพิมพ์คีย์เวิร์ดเกี่ยวกับวิดีโอที่เราต้องการได้เลย จากนั้นก็กด Enter เพื่อค้นหา ดับเบิลคลิกเลือกวิดีโอที่ต้องการได้เลยค่ะ ถัดมาเป็น Shape หรือรูปร่าง เมื่อคลิกเลือกเมาส์จะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์บวก คลิกเมาส์ซ้ายค้าง เพื่อวาดรูปร่างนะคะ เราสามารถคลิกเลือก Fill Color เพื่อเปลี่ยนสีของรูปร่างได้ ก็จะมีให้เลือกเป็น Solid สามารถเลือกสีที่ต้องการได้เลยนะคะ หรือจะเลือกเป็น Gradient ก็จะเป็นการไล่สี สามารถคลิกเลือกสีที่ต้องการได้เลยค่ะ Border Color หรือสีขอบ สามารถคลิกเลือกสีที่ต้องการได้เลยค่ะ Border Width หรือความกว้างของขอบ สามารถคลิกเลือกได้ตามต้องการเลยค่ะ ถัดมาเป็น Table หรือตาราง จากนั้นนะคะก็ทำการกำหนดเลยว่า row หรือแถว อันนี้จะเป็นช่องตามแนวนอนนะคะ แล้วก็กำหนดคอลัมน์ ก็จะเป็นช่องตามแนวตั้งนะคะ ก็กำหนดได้เลยว่าต้องการกี่ช่อง เมื่อกำหนดตรงตามความต้องการแล้วนะคะ คลิกเมาส์หนึ่งครั้ง ก็จะปรากฏตารางนะคะที่เราเลือกเอาไว้แล้ว หรือถ้าต้องการเพิ่มสไลด์ คลิก New Slide หรือสไลด์ใหม่ จะปรากฏสไลด์พร้อมกับกล่องข้อความมาให้ แต่ถ้านักเรียนต้องการสไลด์เค้าโครงอื่น ก็สามารถคลิกขวาที่สไลด์ เลือก Apply Layout หรือใช้ Layout จากนั้นก็เลือกเค้าโครงที่ต้องการเพื่อมาแทนที่เค้าโครงเดิมได้เลยนะคะ หลังจากดูคลิปวิดีโอจบแล้วให้นักเรียนทำการบ้านตามคำชี้แจงนี้นะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเราทำการออกแบบข้อความเกี่ยวกับผลงานระลึกถึงพระคุณแม่กันไปแล้ว ครั้งนี้ให้นักเรียนแทรกรูปภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรูปคู่คุณแม่ รูปครอบครัว หรือรูปภาพการ์ตูนต่างๆ และตกแต่งผลงานของนักเรียนให้สวยงามนะคะสำหรับนักเรียนนะคะที่ออกแบบผลงานผ่าน Google Slides เมื่อออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถคลิกแชร์ กล่องอีเมลผู้รับนะคะ จากนั้นก็คลิก Send หรือส่ง หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้คลิกแชร์ คลิก Change หรือเปลี่ยน ให้เลือกเป็น anyone with the link หรือสำหรับทุกคนที่มีลิงก์นะคะ จะสามารถดูได้ จากนั้นก็ให้คลิก Copy Link เพื่อนำไปเพสหรือวาง ส่งผ่านทางแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook แต่สำหรับใครที่ออกแบบผ่านโปรแกรม PowerPoint ให้นักเรียนแนบไฟล์งาน ส่งครูฟางที่อีเมล ซี พี บี ขีดวิไลวัน แอท พไทย ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ ถ้านักเรียนที่ออกแบบผลงานผ่าน Google Slides นักเรียนสามารถแชร์งานส่งให้ครูฟางทางอีเมล ซี พี บี ขีดวิไลวัน แอท พไทย ดอท เอ ซี ดอท ที เอช หรือถ้าเป็นการ Copy Link นักเรียนสามารถส่งงานได้บนบทเรียน e-learning นะคะ
ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ